คุณที่ให้เกียรติผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญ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  <laughs> ไม่ต้องเกรงใจเรากันเองทั้งนั้น <laughs> อ๋อเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งตามสบายนะเออจิมไปเชิญลูกพามาบอกว่าฉันให้มาทานข้าวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกฉันมีเพื่อนมาจากฮ่องกงด้วยไป อ่ะดื่ม
เข้ามา อ้าว ตายจริง คุณพาเก็บเสื้อผ้าจะไปไหนคะ อย่ามาสนใจเลยนะ มีอะไรเหรอ คุณพ่อให้มาเชิญคุณพาลงไปรับประทานอาหารข้างล่าง ทุกคนคอยอยู่ มีแขกพิเศษด้วยค่ะ <laughs> แขกพิเศษอีกละ นักเลงโต อันธพาล คุยแล้วก็ว่าไม่ถูก แกลงไปก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะตามลงไป อย่าช้านะคะ ท่านคอยอยู่ค่ะ เออน่า แกลงไปก่อน ค่ะ
วันหลังเห็นจะต้องรบกวนคุณอีก
อ๋อไม่เป็นไรอะ <chuckles>
ผมอยากได้แส้สวยๆอีกหลายอันเพื่อเอามาประดับบ้าน
อ๋อไม่เป็นปัญหาวันหลังผมจะมาฝากคุณอีก
<laughs>
สวย สวยมากๆผมอยากได้พระไว้บูชาสักองค์
เออ อ๋อได้สิ <laughs> อืมสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ ผมหวงมาก
อืม
แต่สำหรับคุณ ผมให้
โอ้ไม่ฮะโอ้อย่าโอ้
อืมเอานะ อืมเอานะไม่เป็นไรนะ <laughs> เอาเก็บไว้
สวย
<laughs> อืม
ขอบคุณเหลือเกินอ่ะ
อืม <laughs> ผมจะสวมให้
ขอบคุณครับ
<laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับลูกสาวผม <laughs> อ๋อลูกพา <laughs> เออลงมาพอดีอ่ะ คุณเก้าเชิญทางนี้ <laughs> เออลูกพานี่คุณเก้าที่พ่อออกมาแสดงที่ไนท์คลับของเรายังไงล่ะเออนี่นิพาลูกสาวผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ยินดีที่รู้จักครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
อ่านั่งนั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่ง <laughs> อืม เออลูกพา เออนี่คุณเก้าเนี่ย มีฝีมือในการใช้แส้ได้เยี่ยมมาก <laughs> เออคุณจะโชว์ให้ลูกผมดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋ออย่าเลยครับ ฝีมือผมยังไม่เข้าขั้นน่ะ เรียกว่าเพิ่งฝึกหัดเท่านั้นเองผมยังไม่กล้าโชว์หรอกครับโชว์ไปเดี๋ยวขายหน้าเปล่าๆ
อืมนิดหน่อยนะ
จริงของเขา มันก็ไอการละเล่นธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่เห็นว่ามันจะวิเศษวิโสตรงไหนเลย
อืม
ฮะ
โอ้โห ขอโทษนะ การละเล่นธรรมดาเท่านั้นใช่ไหมครับ
นี่เฮ้ยเอามัน
ลุยเฮ้ย
เฮ้ยมึง
โอ้โห เก่งมาก เยี่ยมจริงๆฝีมือเยี่ยมมาก
ขอโทษนะครับ ฝีมือผมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คงไม่เป็นไรใช่ไหม สงสัยอีกไหม
พี่กะโหลกรั่วหรือเปล่าพี่
ดูดิวะ
โอ้โห
อ่าเฮ้ยมากินข้าวเถอะ เออคุณเก้า
อ่า
ผมพอใจคุณมาก
อ่า
ผมชอบและก็รักคุณเหมือนญาติของผมคนหนึ่งอ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ่า
เออเก้า
ฮะ
ผมกำลังมีเรื่องเดือดร้อนจริง
เอ๊ะเรื่องอะไรครับ
ๆก็ไอ้เล็กกับไอ้ธนูน่ะสิ มันเป็นศัตรูของผมทั้งสองคน เมื่อสองวันก่อน ลูกน้องผมถูกมันทำร้ายบาดเจ็บไปหลายคน แล้วไอ้เล็กมันยังขู่จะฆ่าผม ผมจะทำยังไงดี
ระยำจริงๆ บ้านเมืองไม่คือมีปลา ยังไงแล้วก็ ผมยินดีจะช่วยคุณเต็มที่
<laughs> อืม ถ้างั้น พรุ่งนี้ ผมจะให้ลูกน้องพาคุณไปดักเล่นงานมันที่ห่วงซุยฝังศพพ่อแม่มัน
เฮ้ยเล็ก นั่นใครวะ ใครอ่ะ คุณ คุณ
นี่
เฮ้ยโอ้น้ำกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน
ปล่อยกูสิ
โอ้ยไปตบเขาทำไมวะเนี่ยฮะจะบ้าแล้วนะวะ
กูแค้นพ่อมันเว้ย
โอ้ย
พ่อมันฆ่าพ่อแม่กู
คนละเรื่องไว้เล็กไว้ โถ่ พ่อก็ส่วนพ่อลูกก็ส่วนลูกสิเอ็งจะไปได้หน้าดูเมียที่ทำร้ายผู้หญิงนั่นเหรอ
พาเห็นใจค่ะ
โถ่ไป
เป็นพาเองก็ต้องโกรธเหมือนกัน
อย่า
ถ้าใครมาทำร้ายพ่อแม่ของพา ตอบอีกสิคะ ตอบอีกสิคะ ตอบไปสมกับความแค้นที่คุณมีอยู่ พาจะไม่โกรธคุณหรอกค่ะ เชิญสิคะ เชิญสิคะ
ผมขอโทษคุณพาด้วยครับ ผม ผมลืมตัวไป
พาพาเข้าใจคุณดี ถ้าพาเจออย่างคุณเข้าอ่ะ พาก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
แล้วคุณพาจะไปไหนครับ
พาไม่ได้อยู่กับคุณพ่อแล้วค่ะ คุณพ่อไม่ยอมเลิกเป็นอันธพาล ไม่เลิกค้าของเถื่อน พาจะกลับไปอยู่อเมริกาค่ะ
เออ คุณพายังโกรธผมอยู่เลยครับ
พาไม่โกรธคุณหรอกค่ะ คุณสองคนน่ะต้องระวังตัวหน่อยนะคะ คุณพ่อจ้างมือสังหารจากฮ่องกงให้มาตามฆ่าคุณ
บ้า เอากันอย่างนั้นทีละครับแหมก็สนุกกันสิอุ้ย เข้าใจกันแล้ว มีอะไรก็พูดกันซะ
โอ้ ดูโน่น นี่แหละค่ะมือสังหารที่พ่อจ้างเข้ามา
มันอยู่นั่น ไอตัวเนี้ยเหรอไอตัวแค่เนี้ย มันตัวเท่าลูกหมานี่หว่า ตัวเท่าลูกหมา
เล็กก็เล็กพริกขี้หนูฮ่องกงเว้ย
โถ่
ระวังมันใช้ตะเกียบเป็นอาวุธลับนะคะ
ลงสิไหม โถ่
อย่า
บอกให้ลง แหมมึง
ตามมาทวด
คุณเล็กระวังระวังค่ะ ระวัง
อืม อืม เก่งนักเลยลุกมา ลุกมา อืม มา อืม นี่แน่ มา มา มือสังหารละ มือสังหารละ มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลยนี่นะมือสังหาร อืมมามา ใครจะโดนสังหารกันแน่มา ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอืม เข้ามาเลย นี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอกมาไอ้เรื่องใช่มาใช่ไหมฮะ พูดสิ
มาสิ อย่าเพิ่งใจสอ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสิมาอืมมือสังหารเข้ามาเลย อันน่ะอัน อืม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาตัวถลกหมาซ่านักเลยมา ลุกขึ้นมานี่ ฮะ
ลุกขึ้นมาขึ้นมาซิ น่าจริงกระโดดขึ้นมาเลย ขึ้นมาซิ
ตกลง เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยตัดมันบ้างช่วย เอออย่างนั้นนั่น ใส่เข้าไป อ้าวโอ้โห
เฮ้ยน่าอะไรวะ
ของมีค่าที่สุดในโลกเว้ย
ใครเองวะ
ก็พ่อกูให้
แล้วอะไรวะเนี่ย
สร้อยล็อกเก็ตสิวะ เอ๊ะ เหมือนของกูนี่วะ เหมือนได้ยังไงวะ ฮะ
เองเป็นใครกันวะ
คนฮ่องกง
เองมาทำไมวะ
ตามหาญาติกูถามทำไม
ใครว่าญาติเอง
ก็ พ่อแม่ แล้วก็พี่ชายกู
พ่อเองชื่ออะไร
มึงเสือกอะไร
นี่ลูกใครวะ จำได้ไหม
พ่อ
เอง ไอ้เก้าใช่ไหม นี่พี่ไง
เออ <laughs> เฮ้ย
พี่ โอ้ย น้องพี่ พ่อกับแม่ เรื่องมันยาว กลับบ้านแล้วจะเล่าให้ฟัง นั่น ไปเพื่อนพี่ไป
เฮ้ย โอ้ย
เอ่อนี่ธนูเพื่อนพี่
เสียใจด้วยเว้ยที่พ่อเองอะถูกยาพิษตาย
ใครฆ่า ใครฆ่าพ่อฉัน
ก็ไอ้เรื่องเจ้านายเอง
ฮะ ไอสัตว์นั่นเหรอ ฉันเกือบหลงกลลวงของมันแล้ว มันฆ่าพ่อ แล้วยังหลอกให้ฉันเนี่ยมาฆ่าพี่อีกไอ้คนอย่างเงี้ยปล่อยไม่ได้หรอกฉันต้องฆ่ามันฉันต้องแก้แค้น ไปพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปไปด้วยกัน
ไปไปไปเลยไอ้เล็ก เอ็งเจ็บจนขนาดนี้ยังจะไปอีกเหรอวะฮะ อย่างโง่เหมือนควายสิวะ ไม่มีประโยชน์เว้ย โธ่จะใช้แต่กำลัง มึงใช้หัวซะบ้างสิวะ เออกูว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เอางี้นะ เอ็งกลับไปก่อน คืนนี้ไอ้เล็กกับข้าสองคน จะไปจัดการ เอ็งก็ช่วยนะ
ดีไหม
เยี่ยมเลย
เป็นไงหัว
ฉันกลับไปก่อนนะ
อืม
แล้วคืนนี้ ทุกอย่างไปไปตามแผน ฉันไปอะ
โอเค เฮ้ย ทำไมไม่เงียบวะ
นั่นสิแปลกเว้ย
เฮ้ยแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอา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 แล้ว
อืม อืมเยี่ยมเยี่ยมมาก <laughs> ฝีมือไม่เบา
เฮ้ย
ไอ้เรื่อง ถึงเวลาแล้วกูมาคิดบัญชีกับมึง
เฮ้ยมึงแน่จริงลงมาซิลงมาซิ
<laughs> มึงจะหนีไปไหนไอ้เรื่อง เฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเลย เฮ้ยบุกเลย โอ๊ย เออ บุกแล้ว
ไอ้ตีวงไว้
อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยา
เฮ้ย เฮ้ยมึง เฮ้ย แหลก
เจ้านาย ฝีมือแค่นี้เจ้านายไม่ต้องลูกน้องทำเอง
เออ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ยไอ้เก้าสื่อต่อจริงเหรอวะ
มันจำเป็นน่ะ เฮ้ยฉันเรียกชื่อพี่เมื่อไหร่รีบหลบต่ำนะต่อยสิต่อย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
เฮ้ย
เอาเอาไปลอย เอาไป พี่ลองพี่ เฮ้ย จับลงไว้ให้จับไว้จับไว้
เอาไว้เอาไว้
ดีพี่
คนบกเว้ย
หนึ่งหนึ่งสอง สาม ลงบาทาง โอ้ยโอ้ไอ้เว้นเสือกทีบกูเฮ้ย เฮ้ยมึงเฮ้ย
ผมไม่เจตนามันเหวี่ยงผมอะโทษที
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย
พี่เล็กระวัง เป็นไงบ้างอะพี่ฮะ
ไม่เป็นไร ฮะ เฮ้ย มึงเป็นพี่น้องกันเหรอ
ถูกละกูสองคนเป็นพี่น้องกัน
กูจะมาล้างแค้นให้พ่อกู เฮ้ย เออ วันนี้เราจะฆ่าล้างโคตรนะ เออ
รีบหนีก่อน ไปแล้วพี่
อย่าหนีแล้วแล้ว
ตามเว้ย
เอาไว้เอาไว้
ตามไปตามไป
เร็วเร็ว
เร็วขึ้นรถเร็ว
เร็วสิวะตามไม่ทันหรอกเร็ว
ตามไป ไม่ต้องไม่ต้อง ลูกพาไปไหนไม่เห็นทั้งวัน
เมื่อเช้าอ่ะหนูเห็นคุณหนูแต่งตัวออกไปข้างนอกค่ะ
ไปไหน
ไม่ทราบค่ะ
ฮะ โอ้เจ้านายนี่เยี่ยมจริง ศอกเนื้อมันจะเหลืออะไรล่ะ เมื่อเจอศอกเหล็กเข้า
หยุดทำสักทีเว้ย จำไว้นะ กูให้เวลาพวกมึงภายในสามวัน จะต้องล่าตัวไอ้พวกนั้นมาให้ได้ ไม่งั้นอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีก ไปสิ
โอ้ย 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 ดูโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาค่ะ
โอ้โหร้องอยู่ได้
บวมไปหมดแล้ว
ยังไม่เจ็บเลย
โถ ไม่ได้โดนหมูอย่างกูนี่
เออเดี๋ยวก็หาย
ฉันคาดไว้แล้วไม่ผิด ว่าจะต้องเกิดเรื่องคืนนี้แน่ พ่อฉันน่ะเป็นคนที่เหลี่ยมจัดเชิงมวยก็เก่ง
ถอทำไมไม่บอกแต่แรกเรา
ถึงบอกไปก็ไม่มีประโยชน์ ห้ามพวกคุณเอาไว้เหรอ เอาละนอนกันเถอะ
อืม
ได้
เออ
บุย
มีอะไรไว้คุยกันพรุ่งนี้
ได้ เบาเบา
ไปนอนได้แล้ว
เอานอน
เบา
ฉันนวดให้
เบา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 นี่มึงจะหักขากูแล้ว
โธ่เดี๋ยวก็ตายเอ้ยเดี๋ยวก็หายอ่ะ
เบา ไม่ทันหายแล้วตายก่อน
อืม
เบ้ย เบ้ยโถเบาเบา
โธ่ ร้องอยู่ได้โอ้ย
โอ้ ย